อธิบายองค์ของศีลแต่ละข้อ ศีลห้าแต่ละข้อนั้นมีองค์ของศีลโดยเฉพาะ บุคคลผู้รักษาศีลนั้นจึงควรเรียนรู้องค์ของศีลแต่ละข้อให้ดี เพื่อให้รู้ได้ว่าตนเองมีศีลหรือละเมิดศีลข้อนั้น ถ้าบุคคลใดกระทำอกุศลกรรมจนครบองค์ของศีลข้อนั้นๆแล้ว บุคคลนั้นจึงชื่อว่าได้ละเมิดศีลข้อนั้นแล้ว แต่ถ้ายังไม่ครบองค์ของศีลข้อนั้นๆ บุคคลนั้นยังไม่ชื่อว่าเป็นผู้ละเมิดศีลข้อนั้น
ศีลข้อที่ 3 งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ คำว่า กาเมสุมิจฉาจาระนี้ เมื่อแยกบทแล้วได้สามบทคือ กาเมสุบวกมิจฉาบวกจาระ กาเมสุคือ ในการเสพเมถุน มิจฉาคือ ลามกอันบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียนแน่นอน จาระคือ การประพฤติ เมื่อรวมกันแล้วเป็น กาเมสุมิจฉาจาระ แปลว่า การประพฤติลามกในการเสพเมถุน แสดงวจนัตถะในคำว่า กาเมสุมิจฉาจาระ มิจฉาจารณัง เท่ากับมิจฉาจาโร การประพฤติผิดคือ การทำลามกอันบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียนแน่นอน ชื่อว่า มิจฉาจาระ กาเมสุมิจฉาจาโร เท่ากับ กาเมสุมิจฉาจาโร การประพฤติผิดคือกระทำลามกอันบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียนแน่นอน ในการเสพเมถุนชื่อว่ากาเมสุมิจฉาจาระ หรืออีกนัยหนึ่ง กาเมสุมิจฉาจารันติ เอเตนาติ เท่ากับ กาเมสุมิจฉาจาโร คนทั้งหลายย่อมประพฤติผิดในการเสพเมถุนด้วยธรรมนั้น ฉะนั้นธรรมอันเป็นเหตุแห่งการประพฤติผิดในการเสพเมถุนนั้น ชื่อว่า กาเมสุมิจฉาจาระ ได้แก่ เมถุนเสวนเจตนาที่ประกอบกับโลภชวนะ เวระมณี ได้แก่ เจตนาในมหากุศลที่งดเว้น สิกขาปะทัง ได้แก่ ศีลข้อที่ต้องรักษา สมาธิยามิ คือสมาทาน ความหมายทั้งบท ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลข้อที่มีเจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม อธิบาย สามีภรรยาที่ประพฤติอยู่ในการเสพเมถุนต่อกันนั้น กล่าวได้ว่า เป็นการกระทำที่ลามกอันบัณฑิตทั้งหลายจะพึงติเตียน เพราะเป็นไปตามธรรมดาของโลก แต่ถ้าชายหรือหญิงใดประพฤติล่วงในการเสพเมถุนต่อชายหรือหญิงที่ไม่ใช่เป็นสามีหรือภรรยาของตน และชายหรือหญิงนั้นมีผู้ปกปักรักษาอยู่ การกระทำของชายหรือหญิงนั้นก็กล่าวได้ว่าเป็นการกระทำอันลามก อันบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียน เพราะไม่ได้เป็นไปตามธรรมดาของโลก ดังนั้นท่านฎีกาจารย์จึงแก้ในคำว่า มิจฉาจาระว่า เอกันตะนินทิโตรามกจาโร คือการประพฤติอันลามกอันบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียนอย่างแน่แท้ การล่วงกาเมสุมิจฉาจาระนี้ย่อมสำเร็จได้ด้วยกายประโยคะอย่างเดียว คือต้องกระทำด้วยกายไม่ใช่ด้วยวาจาหรือใจ องค์ของศีลข้อที่ประพฤติผิดในกาม บุคคลที่ละเมิดศีลข้อที่ประพฤติผิดในกามมีองค์สี่คือ 1. อคมนิยวัตถุ คือวัตถุที่ไม่ควรเกี่ยวข้อง ตัสมิงเสวนจิตตัง คือมีจิตคิดจะเสพเมถุนในวัตถุนั้น 3. ปโยโค คือมีความพยายามเสพเมถุนในวัตถุนั้น 4. มัคเคนะมัคขปฏิปติอธิวาสัง คือมีความพอใจในการประกอบมรรคซึ่งกันและกัน ถ้าบุคคลใดที่ครบองค์สี่ของศีลข้อที่ประพฤติผิดในกาม ก็บุคคลนั้นก็เรียกว่าละเมิดศีลข้อที่ประพฤติผิดในกาม ถ้าบุคคลใดไม่ครบองค์สี่ของศีลข้อที่ประพฤติผิดในกาม ก็บุคคลนั้นไม่เรียกว่าละเมิดศีลข้อที่ประพฤติผิดในกาม